โอ้โห ทุกคนดูปกเกมดิ แค่แบบปกเกมอะแม่งน่ากลัวมากอะคือผมไม่อยากเล่นแล้วอะแค่ปกเกมก็หลอนแล้วอะ สวัสดีทุกท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่กันกับผม Demon-kung ครับในช่วง เกมผีดัดดาด EP 2 นั่นเองครับ เราเคยทำ Backroom เราเคยทำ Haunted School ไปแล้ว วันนี้เราอยู่กับเกม The Boy One ครับ The Boy One เนี่ยมันมาจาก Analog Horror นะครับ เป็น Analog Horror ที่ คล้ายๆว่ามันหลอนมากๆช่วงหนึ่งเลยนะครับ เกิดขึ้นที่อเมริกานะครับที่มีข่าว และผมจะทำคลิปสรุป The Boy One ให้อีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกมกันก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสรุปเหตุการณ์ The Boy One กันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไปเลยครับ ผมก็ยังไม่ได้นะ ผมมาเล่นพร้อมทุกคนนะครับ แต่เกมนี้นะครับ เขาจะเน้นให้เราคล้ายๆว่า เราทำภารกิจในบ้านให้เสร็จนะครับ และยิ่งคืนเยอะเท่าไหร่ เราจะเห็นภาพหลอนเป็นไอ้หมอนี่ ไอ้น่ากลัวเนี่ย มากเท่านั้น มันจะอยู่ตามซอกตามมุมของบ้านเขาบอกกัน ไม่รู้มันน่ากลัวไหม เล่นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมแปลให้นะ คืนที่1ก็ไม่น่ามีอะไรใช่ไหม เป็นยังไงเกม โอเค ฝั่งนี้เป็นเดินนะครับ ฝั่งนี้เป็น ต้องเอาชีวิตรอดใช่ไหม อะไร มีคนมาเคาะประตู อะไรอ่ะ คืออะไร จะลงไปข้างล่างเหรอ คุณจะโดนจัมป์สแกร์เลยไหมเนี่ย ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า เย็ด เย็ด ตกใจหมด คุณก็สบายดีนะ คุณมีอะไรหรือเปล่า เป็นว่าเดี๋ยวผมแปลไว้ให้นะครับ ว่าเขาพูดอะไรนะ ผมขี้เกียจมานั่งอ่าน คุณนายไปแล้ว อ๋อนี่มันจะมีภารกิจให้ทำทุกคน ภารกิจคือ 1 ปิดหน้าต่าง 2 เช็ดกระจก 3 ตั้งนาฬิกา เหรอ นี่หน้าต่าง กดปิด โอเค เข้าใจง่าย ให้ปิดหน้าต่าง มีตรงนู้นด้วยเหรอ เฮ้ย นี่ไงทุกคนเห็นไหมเราจะเห็นมันอยู่ตรงตามขอบหน้าต่างอะไรอย่างงี้ เห็นไหมทุกคนเห็นปะ ถ้ามันจะหายไป มีให้เช็ดกระจกเช็ด ที่ตรงไหนอีก บ้านนู้น หน้าต่างเยอะจังเลยบ้านนี้ ทันไหมเนี่ย ตี 3แล้ววะทุกคน ทันเปล่าวะ นี่ห้องคอมเรา หน้าต่างปึ๊บ โอ้ตี 4แล้วบ้าไปแล้ว ยังไม่เสร็จสักอันเลย ตายแล้ว จะเป็นอะไรไหม ตี 5แล้ว what the fuck มาเสร็จภารกิจเดียวเอง ปิดให้ปิดหน้าต่าง ไม่น่ามีอะไรไหม เฮ้ย เออ นี่ไง อะไรวะเนี่ย Next Unlock ฮะ อะไรวะ อยู่ที่ไหน นี่คือฝันของเราเหรอ เมื่อกี้เป็นแค่ฝัน นี่คืออะไร What the fuck คือห้องอะไร ทำไมเราอยู่ในฝันนี้ ทำไมเกิดอะไรขึ้น ห้องมีอะไร เฮ้ย ใครอะ ใครอะ ฮัลโหล นายเป็นใคร มึงเป็นใคร คุณคือใคร บอย คืนนี้เหรอ ใครคือบอย นี่คือทางออกเหรอ คืนที่สอง ใครมาเคาะประตูอีกเนาะ ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก เล่นกูได้ครั้งเดียวนั่นแหละ เป็นชายไร้บ้านนะครับ เราแบ่งอาหารให้แล้วกัน Thank you ฉันหิวมาก เราให้อาหารเขาไปแล้วกัน น่าสงสาร แล้วไปเลยอ่ะ ให้เราอาบน้ำ ทำความสะอาดอ่างแล้วก็เช็ดกระจก แล้วห้องน้ำอยู่ไหน น่าจะห้องที่เราเข้าไปเมื่อกี้ใช่ปะ โอเคเรามาจากห้องนี้ เช็ดกระจกก่อนปึ๊บแล้วก็ take the bath เรียบร้อยยัง ผมต้องรอเวลาด้วย โอเค เมื่อกี้เราเห็นกระจกอยู่ชั้นล่างใช่ไหม ใช่ปะเราเห็นกระจกอยู่ชั้นล่างเมื่อกี้ กระจกอยู่ห้องนี้ใช่ปะ ใช่ไหมนี่ ปึ๊บ เช็ดแล้วก็ทำความสะอาดสระน้ำ นี่คือบ้านเราทุกคน ไม่น่ามีอะไรเอ้ย No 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 มันหายไปไหนละ ปล่อยได้ใช่ปะปล่อยไม่ได้ด้วย เสร็จ ไม่ได้แดก แต่แอบตกใจอยู่นะอยู่ดีมันโผล่มาแบบ อยู่ดีมันปึ้งมาเลยอ่ะน่ากลัวมากเลยทุกคน นี่เราไม่ฝัน ใครมาเคาะประตูอีก เราจะเล่นสัก5คืนนะครับแล้วเราจะไว้ก่อนนะ โอเคไหมทุกคนเราจะเล่นกัน5คืนนะ สำหรับ EP แรกนะ นี่ ไม่ได้แดกหาพ่อมาทำอะไร สวัสดีลูกชายของฉัน What the fuck เขาบอกให้เราไปตั้งนาฬิกาใช่ไหมคืออะไร นาฬิกาไม่ตรงอ่ะ ชึบไปแล้วก็ตั้งไป ปึ๊บเสร็จแล้วตั้งนาฬิกา ปิดหน้าต่าง ฮะ อะไร What the fuck is this ปิดหน้าต่างไปทุกคน อีกกี่บานวะ อันนี้มันมีบานเดียวใช่ไหม แล้วมันจะมีข้างบน อีกหลายบานอยู่ ผมจำได้ว่ามัน มีตรงนี้ ปิดหน้าต่าง ปิดหน้าต่างไป อาจจะมีเสียงรบกวนนะทุกคน พอดี อยู่ข้างนอกครับยังไม่ได้เข้าบ้านเลย อันนี้คืออ๋อนี่ไงนั่งก่อนก็ได้ ตี 4เองใช่ไหมชึบ
On. Run now.
ฮะ
Run now.
เชี่ยอะไรรันนาวะ เชี่ยไร อะไรรันนาวะ อะไรอ่ะใครมันจะมาทำอะไรเรา ทำไมมันบอกให้เรารันนาว ทำไมอ่ะ ตี 5แล้ว ปิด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 ให้เสร็จเอ๊บปึ๊บโอเค ฮะ วินโดว์ตรงนี้ เราปิดไปแล้วนี่ ห้องไหนเรายังไม่ได้ปิดอ่ะ 6 โมงเช้า คืนที่ 4มาเราเล่นกัน5 คืนนะอย่างละ5 คืน มา ปิดหน้าต่าง ไอปิดหน้าต่างใน quest โคตรยากเลยทุกคนคือหน้าต่างมันเยอะแล้วมันอยู่ต่างที่เว้ย อุ้ย เอ้ยมึงอีกแล้ว นี่นะคือมันจะโผล่ตามบ้านเราอย่างนี้นะ นี่ไงแมวเรา เลี้ยงแมว แมวเราเสียงแปลกๆนะ แมวเราเสียงแปลกๆนะ speedrun ปิดหน้าต่างทุกคน แต่ไอเรดิโอที่มันบอก run now เมื่อกี้คืออะไรวะ ทำไมมันบอก run now อะ ห้องนี้เราปิดแล้ว ตี 3แล้วเหรอไวจัง มันมีหน้าต่างตรงนี้อีกบานหนึ่งใช่ไหมจะไม่ เอ๊ะเมื่อกี้ผมเห็นอะไรปะ ไปเรียกคนรีบตั้งนาฬิกากัน เสียงอะไรวะ ปึ๊บ เรียบร้อย โอเค คืนที่5คืนสุดท้ายของวันนี้ เอ้ยเที่ยงคืน ใครมาเคาะประตูอีก ตำรวจ What the fuck ตำรวจ มันมีอะไรหรือเปล่าคุณตำรวจ มีบางสิ่งบางอย่างกำลังไล่ล่าฉัน แล้วคุณเห็นมันในบ้านนี้เหรอ ใช่ ฉันเห็นมัน ฉันเห็นบางอย่าง และฉันกลัวมากๆ เฮ้ยมือตำรวจ เธอทำได้แค่หนี แล้วอะไรเนี่ย เฮ้ยโอเค ทำความสะอาดกระจก เดี๋ยวเราเลี้ยงแมวก่อนแล้วกัน โอเควันนี้ง่ายๆเลยเนี่ย คือเรายังเห็นมันแค่แวบๆนะ คือมันยังไม่ได้เข้าบ้านมาหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดเราทำ quest ไม่เสร็จเนี่ย มันจะอยู่ในบ้านเราหรือเปล่า มันจะเข้าบ้านเราได้ไหม ผมไม่มั่นใจนะ
Attention all residents, there have been sightings.
What the fuck แล้วก็ชั้นล่างนะ ผมว่าไอ้ วิทยุเนี่ยแม่งต้องมีอะไรแปลกๆชึบโอเค เอาเป็นว่าเราหยุดไว้ที่คืนที่ 6 ก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็ไว้ติดตามชม The Boy One คืนที่ 2 ได้เลยนะครับสำหรับช่วงเกมผีดาดๆนะครับ ซึ่งเกมนี้ผมว่าไม่ดาดว่ะ เกมนี้ผมว่าอาจจะจริงจังก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสรุป lore ของ Analog Horror นี้ให้นะครับ เอาไว้คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย